แฟนๆชาวบุรีรัมย์ทุกคนนะครับผมแล้วก็แฟนๆของกนภัทรนะครับผมเป็นแฟนของน้องตั้มนะครับผมแล้วก็พี่รุจด้วยนะจ๊ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ห้าง ทวีกิจนะครับผมก็เป็นห้างที่บอกว่าขยายใหญ่ขึ้นนะครับทุกด้านเลยครับซุปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยด้านเนี้ย ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผมโรงหนัง ฟาสต์ฟู้ดก็ใหญ่ขึ้นให้ทุกคนได้ไป ฮะ ฟู้ดคอร์ทเอ้ยโทษครับ ผมแค่อยากลองเช็คว่าทุกคนจำกันได้หรือเปล่า เขาเรียกว่า food court นะครับผมจำไว้ให้ดีนะอย่าจำผิดนะไม่เอาฟาสต์ฟู้ดอะไร เอาละเอาละช่างมันช่างมัน ตอนนี้อากาศเย็นแล้ว ใครที่ ยังไม่มีใครให้กอดบ้าง อยากกอดเขาปะล่ะ ถ้าอยากถ้าอยากนะเพลงต่อไปใครร้องดังเดี๋ยวลงไปกอด